เลือดกำเดาแทบพุ่ง หญิงแย้รีวิวขนมไทยทีเด็ดอยู่ที่ชุดบิกินี่ เรื่องความแซ่บเซ็กซี่ตัวแม่ก็ต้องหลบทางให้ หญิงแย้นนทพร ธีรวัฒนสุขเน็ตไอดอลชื่อดังเจ้าของฉายา เจ้าแม่ศัลยกรรม ที่บินศัลยกรรมมาแล้ว10 กว่าครั้งด้วยความสวยความแซ่บของเธอ มากความสามารถทำให้มีผู้ติดตามจำนวนมาก ล่าสุดเธอไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์เจ้าแม่เซ็กซี่ แม้ช่วงรีวิวขนมไทยก็ยังคงนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วแซ่บๆ โปรโมทร้านขนมไทยแสนอร่อยพร้อมเผยว่าฉันขนมไทยไม่ใช่พระก็ฉันได้ความคิดนางอเนอะ ข้าวเหนียวทุเรียนหมอนทองน้ำกะทิทุเรียน ข้าวเหนียวลำไยอัญชันออร์แกนิกกะทิสด บัวลอยมันม่วงมะพร้าวอ่อนอร่อยมากจีจีโดยเฉพาะข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิทุเรียน ละมุนดี จนพี่อยากกรี๊ด ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่นอกจากต้องขอไปตำขนมไทยตามเธอ ก็ยังตะลึงกับชุดรีวิวขนมอีกด้วย